ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มทรธัญบุรี รับสมัครนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เข้าร่วมโครงการนักศึกษาแลกเปลี่ยนสถาบันเสรินหนง ศึกษาชั้นปีที่สามที่ประเทศจีน
คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รับสมัครนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เข้าร่วมโครงการนักศึกษาแลกเปลี่ยนสถาบันเสรินหนงจำนวนจำกัด สี่สิบ คน คุณสมบัติผู้สมัครเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ศึกษาในสาขาสัตวศาสตร์และสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารสนับสนุนทุนการศึกษาชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สาม โดยมีรูปแบบการเรียนการสอนชั้นปีที่หนึ่ง ชั้นปีที่สอง เรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ส่วนชั้นปีที่สาม เดินทางไปศึกษาแลกเปลี่ยนที่เทียนจิน Agriculture University ประเทศจีน และชั้นปีที่สี่ เรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีคอร์สพิเศษสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีนให้ฟรี เปิดรับสมัครระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายวิชาการและวิจัยคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ศูนย์สอง ห้าเก้าสอง หนึ่งเก้าสี่สาม ศูนย์สอง ห้าเก้าสอง หนึ่งเก้าห้าห้า ต่อ สองศูนย์สองหก ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
เอกชนชี้ประชาชนต้องเตรียมรับมือเชื่อรัฐบาลตรึงราคาน้ำมันได้ไม่นาน ฝืนกลไกตลาดโลกยาก นายสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าจากสถานการณ์สินค้าที่ราคาแพงขึ้น ทำให้ประชาชนหลายส่วนมีความกังวลและระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ในส่วนนี้หากราคาน้ำมันยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าสินค้าจะทยอยปรับราคาขึ้นต่อไปอีกประชาชนต้องเตรียมรับมือเพราะเชื่อว่าภาครัฐคงจะตรึงราคาพลังงานตลอดไปไม่ได้ เพราะจะเป็นการฝืนกลไกตลาดโลกมากเกินไป โดยสินค้าหลายรายการที่เกี่ยวเนื่องกับราคาน้ำมันมีการปรับราคาสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงแล้ว ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ได้มีการอนุมัติให้ปรับราคาจำหน่ายปุ๋ยเคมี ราคาหน้าโรงงาน ซึ่งปุ๋ยส่วนใหญ่เป็นการนำเข้าจากต่างประเทศเกือบทั้งหมด รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี